ที่นี่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และเราก็มาถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะครับผม EP นี้จะเป็น EP ที่ short มากๆ เพราะว่า memory เริ่มเต็มแล้ว โอเค พามาชมเฉยๆ โอ้ น้ำทะเลที่นี่ ใสอย่างกับพัทยา <laughs> เรามายุโรปเราก็ต้องมาทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสักครั้ง และเราก็มาแล้วนะครับผม แล้วข้างหน้าตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงถูกต้องไหม ตรง
Boccadosse อยู่ไกลจากตัวเมือง Genua ขับรถแค่ประมาณ10 นาทีเท่านั้น10-15 นาทีเท่านั้น
วันนี้เราโชคดีมากอากาศดีสุดๆ ท้องฟ้านี่เป็นใจ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วตอนนี้นะครับ ก็มีการท้ากันให้ลงว่ายน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เราเลยต้องมาเปลี่ยนชุด ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน เจอกัน และตอนนี้นะครับเราก็พร้อมแล้วที่จะว่ายน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้ามมหาสมุทรอินเดีย <laughs> ไม่ใช่ ไปพร้อมพร้อม ฝากถุงด้วยประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้ ทะเลอะไรวะ หินเยอะใช่ไหม หินเยอะมาก โอ้ยตายห่าเด้อ เบาๆนะ Yes yes โอ้โห แล้วตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะไปลงว่ายน้ำแล้วนะครับผมแล้วดู ที่เราจะไปกัน น้ำมันจะเย็นขนาดไหน อุ่นขนาดไหน ไปดู ทะเลอะไรวะเนี่ย หินยังเยอะ โอ้ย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 ลื่นด้วย ขอนั่งแค่นี้ได้ไหมขอนั่งแค่นี้ได้ไหม เอาแค่นี้ได้ไหม โอ้ยหินเยอะมาก ไปกัน โอ้ย ตอนนี้เราว่ายน้ำกันอยู่นี่นะครับ กูดกูด แล้วตอนนี้เราก็ว่ายน้ำกันอยู่กลางทะเลสาบเมดิเตอร์เรเนียน ว้าวว้าวว้าว ขออนุญาตดำน้ำหนีก่อน เยี่ยมไปเลยครับผมสำหรับการว่ายน้ำที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครั้งแรก ที่ ตรงนี้หมู่บ้านอะไรวะ โอเค ก็ เดี๋ยวหนาวแล้วขอขึ้นก่อน โอเคแล้วครับผมข้างล่างหินยังเยอะมาก น้ำก็เค็มเหมือนของที่เมืองไทยนี่ครับผม ฮู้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  ถ้าออกไปจากตรงนู้นเนี่ยเห็นว่ามีปลาแต่ว่าพอดีติดตรงที่ GoPro มันอยู่กับมือมันว่ายน้ำลำบากงั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคแรงบด แล้วตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ล้างตัวนะครับผมเพราะมันไม่ได้เล่นในนี่ ใน lake ทะเลสาบมันทะเลจริงน้ำเค็มจริง ไปหาที่ล้างตัวก่อน โอ้ย ไม่หนาวหรอก แต่มันเค็ม
เออช่างเขาเราก็ระวัง
Yeah, jellyfish. ไอศครีมอันไหน
Crema. Mm-hmm. Okay, then yeah. So, tre coni sono.
แล้วหลังจากที่เราว่ายน้ำที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรียบร้อยนะครับ มันเค็มมาก ตอนนี้เรามาพักโดยการซื้อไอศครีมที่ร้านนี้ อันนี้เป็นพิสตาชิโอ อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตค่ะ
โอ้ร้านนี้อร่อยมาก
เจ้มจนมาก
คนขายหน้าตาดีด้วย
คนขายน่ารักมาก
แล้วเราก็สั่งเครปมาด้วย เดี๋ยวไปดูมากินเครป
เอามา นั่งเร็ว
แล้วตอนนี้ก็ นี่อีกอย่างหนึ่งเครป เครปยุโรป ราคาไม่บอกว่าเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ บอกเลยเถอะ
5 ยูโร
ไม่ว่าอะไร
ข้างในเป็นน้ำสุดยอดเขาบอกว่าอร่อยที่สุดไอ้น้ำบอกว่าอร่อยที่สุด ถ้ามาไม่กินเสียดายเลยต้องกินจริง จัดเลยครับผมมา
ที่เห็นก็จะเป็นแฮมชีส
ตัดดูก่อน ใช่นะครับผมอย่างที่เห็นเป็นเครปแฮมชีส
มีใครมีหูฟังแบบเสียบก้นไหม
เป็นไง เป็นไงบ้าง กูดกูดไหม
เพราะว่าไม่มีซอสน่าจะมีซอสหน่อย
มันไม่มีซอสแต่มันเป็นแคบ เดี๋ยวไปถามไหม ผ่านไหม ผ่านมา เป็นเครปแฮมชีส ดูนี่ แฮมแน่นๆแฮมแน่นๆไม่ได้ชีสมีชีสอยู่ข้างล่าง อร่อย 5 ยูโรครับ อร่อยครับอร่อย
อืม
โอเค ก็สำหรับทริปนี้ เที่ยวที่ไหนนะ
อันนี้เป็นหมู่บ้าน Boccadosse
Boccadosse นะครับผมทะเลสาบเมดิเตอร์เรเนียน
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็แค่นี้ก่อนดีกว่า หลังจากไปว่ายน้ำแล้วก็ ทำอะไรอีกเยอะแยะเลย น้ำนี่กินได้นะครับผม
ขอกินน้ำก่อนหิวน้ำ
กินน้ำได้
แต่ว่า เดี๋ยวน้ำลองทดสอบก่อนว่ากินได้ยินป่ะ
ชิมหน่อยกร่อยไหม
เป็นไง อ่ะงั้นเราปิดคลิปนี้เลยที่ด้วยการกินน้ำเนี่ยเหรอวะ
หมดตังค์ค่ะ
น้ำนี่กินได้อ่ะก่อกันเลยงั้นสำหรับพ่อดินพาเที่ยวตามพ่อดินมานะครับผมจะไปไหนต่อ
หมดตังค์แล้ว
ในวันถัดไปที่ยุโรป เต้นอะไรวะ เต้นอะไรวะ เห็นทะเลแล้วดีใจ
เขาผิดอ่ะ
I know why I let you go. There's something strange between us. Oh, let me show you what you need to know.